มันเย็นไง
สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง 3388 Racing นะครับวันนี้จะมารีวิว R1M ปี 2020 เอ้ยไม่ใช่ R1M R1 ธรรมดานะครับ ของที่ร้าน Raceline นะครับผมเนี่ยมาล้างรถมาทำเบาะกันได้นะครับผม นี่เป็น R1M ท่อนี่นะ BJ8 นะครับผม โหสภาพนี่สวยงามมากนะครับผม แล้วก็ยังมีอีกหลายคันนะมีทั้ง V4 นะ
Okay.
มี V4 มี S1000 ปี 2020 นะครับผมนี่ เดี๋ยวต้องรอพี่เจ้าของรถมาอีกทีนะครับนี่ Raceline นะครับผม Super Black นะครับผมดำทั้งคันนะดูหน้าด้วย อย่างโหดนี่พี่เจ้าของมาแล้ว นี่ครับพี่เจ้าของรถ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อแบงค์ครับ
พี่แบงค์นะครับเป็นเจ้าของร้านเลยใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ครับ เป็นน้องชาย
อ๋อเป็นน้องชาย
เพื่อมาดูแลเป็นจัดการผู้จัดการ
นี่เป็นรถของพี่แบงค์นะครับผม
ชื่อซูเปอร์แบ็ค ลูกชาย
Super Black ลูกชาย
เน้นโทนดำ
ดำทั้งคันนะครับผม
ยกเว้นท่อ
ยังเป็นท่อยังไม่ดำ อันนี้พี่แบงค์ซื้อสดมาเลยไหมครับหรือว่าไง
ไม่สดครับไม่มีตังค์ครับผม ดาวไปแสนกว่าบาท
ดาวไปแสนกว่าบาทนะครับผม
ครับ
ส่งแพงไหมพี่
14,000
หู แพงอยู่นะ14,000ผมนี่เหงื่อแตกเลย อันนี้แต่งอะไรไปบ้างแล้วพี่
ก็เล็กๆน้อยๆนะก็มี part คาร์บอน
ขอคร่าวๆหน่อยครับผม
ของพี่วูดนะครับ กันถัง
กันถัง
พวกนี้
แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์ใช่ไหมพี่
แผงคอ ไม่ครับเป็นเพียวเลยแล้วก็
อ๋อแล้วก็มาติด
ครับของพี่วูดเนี่ยนี่สี่ชิ้นที่พี่วูดเขาสนับสนุนพี่วูด ครับจาก วูดคาร์บอนสวยงาม
โห
แล้วก็อันนี้ของพี่แสนนะครับพี่บอย
อันนี้เพียวเลยไหมพี่
ไม่ครับไปหุ้มมาไปก็อุดหนุนพวกกันนะฮะ
อ๋องานหุ้ม
แล้วก็มีข้างหลังนี่
อันนี้ก็หุ้มเหมือนกันใช่ไหมพี่
ครับบังโซ่
แล้วก็มีบังโซ่นะครับผม
แล้วก็มีท่อนี้ท่อของบีทแท้นะครับแต่ซื้อมือสองมาแล้วก็ซื้อปลายมาไปตีสลิปเอง
มือสอง ซื้อมาจากช่วงปลายตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ซื้อจากพวกกันครับเพจอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่ได้แต่ขี้เกียจเปลี่ยนชอบเก่า
คลาสสิกดีนะผมว่านี่
ๆ มันก็เพจก็1,500
แล้วก็ตีอันนี้ขึ้นมาใหม่เองใช่ไหมพี่
ใช่ตีสลิป แล้วก็วายไปเอง
อันนี้ไม่ต้องเอาอะไรใส่เลยพี่มันเป็นสายอะไรอ่ะ
มันเป็นสายเขาเรียกว่าสายอะไรนะครั่บ
ใช servo ไหมพี่
เทอร์โบพี่ลืมถอดตอนเอาไปเช็คศูนย์เดี๋ยวค่อยถอดตอนเอาไปเช็ค 6,000 โล
แล้วอย่างนี้มันมีปัญหาอะไรไหมพี่
ไม่ครับไม่
อันนี้ก็เป็น
เบาะของร้านเลยเป็น Alcantara ครับครับเสริมเจลทองด้วย
เบาะของร้านพี่เองเลยใช่ไหม คืออะไรพี่เจลทอง
เจลก็คือทำให้มันนั่งสบายขึ้นนิ่มขึ้นช่วย ซับนะครับ แรงกระแทกอะไรอย่าง
ครับ เดี๋ยวผมขอฟังเสียงหน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับอันนี้ก็ไม่ได้ warm นานจะติดไหมวะ มาดูนี้ก็ได้
ได้เดี๋ยวผมขยับมุมกล้อง
อันนี้ก็ไม่ได้ warm นานนะ
เนี่ยดูหน้าเรือนไมล์ โหยังไฮเทคอะ
โอเค อันนี้ก็วิ่งไปกิโลแล้วเพิ่ง3,000
3,300
ออกแต่ทริปอย่างเดียว
ได้พี่
ไปวอร์มเดี๋ยว
ได้ครับ เดี๋ยวพี่แบงค์ warm แป๊บนึงนะฟังเสียงท่อ ออกมาเป็นลูก
มันเย็นไงมันยังมีไออยู่ ประมาณนี้เดี๋ยวดังมากเดี๋ยวเข้ามาด่า
ประมาณนี้นะครับผม
วอร์มไปก่อน
เสียงโคตรดังเลยนะ ในด้านหลังครับดูด้านหลัง เดี๋ยวพาดูรอบคันนะครับผมนี่ด้านหน้า โอ้ยังดู เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นมุมตั้งนี่ สำหรับใครที่อยากออกนะครับผมเจ้า R1M นะครับผมโอ้โห สุดยอดนะครับ ต่างกับตัวเก่ามากไหมพี่อันนี้
ก็มีระบบ หลาย ๆ อย่างอยู่ครับ ความ smooth ทั้งเรื่องกล่อง quickshift แล้วก็มีหน้าตรงนี้
แต่โช้คอันนี้มันให้เป็น manual มาเหรอพี่
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็น R1M มันจะได้เป็นไฟฟ้าใช่ไหม
ไฟฟ้าครับใช่ แล้วก็มี part คาร์บอนเพิ่มอีก 300,000อ่ะ
อ๋อ โอ้โห
คือถ้าเดินรอบเบามันก็จะไม่ค่อยดังเท่าไหร่แต่ถ้าเปิดอ่ะมันจะดัง
ใช่ผมว่าดังมากเลยนะ
ถ้าท่อพวกกระป๋องนี่ยิ่งโคตรลั่นเลย
ใช่เหรอพี่
โคตรลั่นเลยหนวกหูอ่ะ
แค่นี้ผมว่ามันก็ดังแรงมากแล้วนะ
แต่ไม่สะใจวัยรุ่นไงแต่ว่าก็ดังอยู่
ดังพี่ผมว่าอันนี้ก็ดังแล้ว
ประมาณนี้
ครับผมต้องขอบคุณพี่แบงค์มากนะครับผมขอบคุณครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง 3388 Racing ของเราด้วยนะครับผมอาจจะได้มารีวิวรถร้านพี่แบงค์ บ่อยนะเดี๋ยวนี้ ร้าน Raceline นะผมนี่นะ มานั่งเล่นกันได้นะผมมาล้างรถกันได้นี่ตรงนั้นเห็นไหม มี S พันนะอีกคันหนึ่งนั่นก็เป็น V4 เลยนะ โหนี่ก็เป็น CBR 1000ปี08นะครับผม รถในฝันอีกคันหนึ่งเลย แล้วก็มีนี่ VRF นะครับผม เฮ้ยไม่ใช่ VRF VFR นะครับ400นะ ไม่รู้ว่าเป็นรหัส30หรือรหัสอะไรนะก็ยังมี R1 นะ ตัวเก่านะ แล้วก็มีซูนะครับผม ไปเดี๋ยววันนี้เราเดินทางกลับกันก่อนนะครับผมวันหลังเดี๋ยวเรามานั่งเล่นร้านพี่แบงค์กันอีกนะครับผม อยู่ใกล้ๆนี่เองนะเลยศูนย์ ยามาฮ่าเกษตรนวมินทร์มานิดนึงนะ ก็ถึงแล้วไปเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่าครับผมวันนี้ ตอนเย็นผมไปทำธุระต่อด้วยนะ ว่าจะมาขึ้นท่อก็ไม่ได้มาขึ้นนะครับผม เซ็งไก่ เขาไม่อยากเซ็งเป็ดนะเราเซ็งไก่แล้วกัน เดี๋ยวรอไฟแดงแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวกลับไปว่าจะไปส่งแบบสติกเกอร์นะครับผม เราจะทำสติกเกอร์ช่องแบบใหม่แล้วนะจะใช้แบบเป็น run number นะรอบนี้จะขายอยู่กันที่ผมว่าจะขายชิ้นละ100 บาทนะแล้วก็ ให้แบบเก่าไปด้วยนะผมสัก 2-3 อันนะ100 บาทนี่คือรวมค่าส่งด้วยนะครับผม ตอนแรกว่าจะขาย50แต่มันต้องมาขอค่าส่งแยกอะไรเงี้ย ผมก็ว่า อันนี้พี่มอสก็สปอนเซอร์มานะครับผม ได้กำไรมาส่วนหนึ่งผมก็ว่าจะเอาไปทำบุญนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าฝั่งนู้นดีกว่าเผื่อเจอนักเรียนเลิกเรียนนะครับผม <laughs> ท่อตกเป็นว่าเล่นเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะครับผม ผมว่าจะไปเข้า157นะครับผม เข้า157ดีป่าวะไม่น่าดีอะไปเข้าไอ้นี่ดีกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ก่อนกม.8อะผมจำซอยไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อยู่นี่นันลืมแล้วนะจ๊ะ ลืมไปหมดแล้ว โอ้โหเสียง R1 ยังก้องอยู่ในหูอยู่เลยนะ ลั่นจริงๆครับผม R1M เฮ้ยไม่ใช่ R1M R1 เฉยๆเป็นอะไรติด R1M จังเลยเนี่ยเราเนี่ยฮะ โอ้ โอ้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 ยทางกลับรถนะครับผมต้องเบาหน่อยไปแล้ว โอ้ฝนตกฝนตกเม็ดใหญ่ อย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตก นี่ซอยนี้นะผม163 163จำได้ละ163นะครับผม เราเข้า163กันนะ ขึ้นแซงนะผมก็ต้องทำความเร็วนิดนึง เดี๋ยวแซงไม่พ้นนะครับผม มีโอกาสเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่านะผม R1 ไปลองที่ศูนย์ยามาฮ่านะผมเผื่อเขามีให้ลอง <laughs> ยังไม่เคยขี่ตัวพันรุ่นอื่นเลยนะผมขี่แล้วเนี่ยแหละน้องพลอยใสนะครับผมเจ้า ZX10R ของเรานะครับผม ผมไม่ค่อยขอรถใครขี่นะครับผม เพราะผมก็รู้นะว่า ทุกคนก็รักรถของตัวเองนะครับผม รถใครใครก็รักเนาะ โอ้โห นะ <coughs> ดูมันหอบเลย <laughs> หอบฮื่อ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 เหมือนรถจะดับอะ วันที่อัดคลิปนี้ก็คือวันที่ จะลงคลิป แอบเมียกับแม่ไปสักนะครับผม ทุกวันนี้ก็ยังไม่หายดีเลยนะแผล ปวดปวดนะมันตึงๆเลยมันตึงแล้วมันปวดอะ แม่ให้มือนะ ชอบนะก็ ไม่รู้ดิ <laughs> สักแล้วก็ติดใจครับติดเข็มเลยเหมือนเป็นโรคติดเข็มนะครับ แต่เราเลี้ยวขวานะเลี้ยวขวาคล้ายๆเลี้ยวขวาแหละอ๋อ โรงเรียนเลิกพอดีเลยนะครับผม แต่วันนี้ไม่ได้ไปรับใครนะครับอี แต่ถ้าใครอยากให้ไปรับก็ทักแชทมาได้นะ <laughs> อุ้ย พี่ตำรวจ ผมเป่าท่อดังนะครับพี่ รถผมมันเสียงงี้เองครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับพี่ท่อครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนจริงๆนะครับพี่ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมไม่ได้ร้อนตัวด้วยครับพี่ผมพูดเฉยๆครับสวัสดีครับ เฮ้ยเขาพยักหน้าให้เราด้วยนะ เบรกทีหลังลอยเลย ขอบคุณครับที่พี่โยกให้ผมนะครับผมเมื่อกี้ ถ้ามีให้ยกมือขึ้น โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถึงจะบอกตอนไปรีวิวรถแล้วก็เถอะอยากบอกอีกรอบ ไว้เจอกันนะ จุ๊บจุ๊บ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ไปละ